สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณน้องสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณพี่
ก็พบกับเราเช่นเคยในรายการ
ปุ่นหน่อยปล่อยข่าวค่ะ
ก็ปล่อยข่าววันนี้เราก็จะมีอยู่สองประเด็น
ค่ะ
ก็คือในเรื่องของ เก็บตกแบบ ลงลึกนิดนึงกับ
ค่ะ
เรื่องของธนาคารอาคารสงเคราะห์ที่
ค่ะ
แถลงผลประกอบการ
ค่ะ
ในหกเดือนแรกใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงที่สอง
ค่ะ
เปิดประตูดูแคมเปญ
ค่ะ
ก็แคมเปญ ครั้งนี้ก็จะไปที่พระรามสอง
ค่ะ
ของค่ายดีแลนด์
ค่ะ
ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงก็
ค่ะ
ไล่เรียงประเด็นที่หนึ่งเลยน้องเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ค่ะ ก็ หลังจากที่
จ้ะ
รับตำแหน่งใหม่
อือฮึ
มาได้ระยะหนึ่งนะคะ
จ้ะก็
คุณฉัตร
รอบสองใช่ไหมคะ เอ็ม ดีรอบสอง
ค่ะ ค่ะ เอ็ม ดี รอบสองคนคนเก่งเนาะ
คนเก่ง คนเก่งคนหล่อเนี่ยขอชมนิดนึง
ใช่ใช่
ค่ะ
คุณชัดชัยสิริไรสิริไรนะคะ
จ้ะ
กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์
อือฮึ
ก็ได้พูดถึง ว่าณวันที่ สามสิบ มิถุนายน ก็คือช่วงตั้งแต่มกราคมจนถึงมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ธอส.เนี่ยสามารถปล่อยสินเชื่อใหม่ได้แล้วนะคะ เป็นจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ
จ้ะ อือฮึ
คิดเป็น หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบหก บัญชีนะคะ
จ้ะ
ซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนสิบสองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะคะ
จ้ะ
คิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าปล่อยสินเชื่อทั้งปีนี้นะคะ
อืม อือฮึค่ะ
ซึ่งเชื่อว่าหากว่าใน ในในช่วงระยะเวลาที่เหลือเนี่ยหากไม่เกิด โควิด สิบเก้า อีกรอบหนึ่งนะคะ
อือฮึ
ก็คิดว่าการปล่อยสินเชื่อทั้งปีเนี่ยจะเป็นไปไปตามเป้าที่วางไว้นะคะ ก็คือ เอ่อสองหมื่นเอ้ยโทษนะคะ สองแสนหนึ่งหมื่น
จ้ะ
ล้านบาทนะคะ
อืม
อืมแล้วเขาบอกว่าในช่วงหกเดือนแรกของปีนี้ก็ปล่อยสินเชื่อใหม่นะคะสำหรับวงเงินกู้ไม่เกินสองล้านบาทสำหรับกลุ่มผู้มีรายได้น้อยและกลุ่มที่มีรายได้ปานกลาง
น่าจะเป็นน่าจะเป็นฐานใหญ่ของธนาคารอาคารสงเคราะห์
ใช่ค่ะก็ประมาณ สี่หมื่น กว่ากว่ารายแล้วนะคะ
จ้ะ อืม
แล้วก็ส่วนณไตรมาสสอง ปีหกปีหกสามเนี่ยนะคะ ก็มียอดสินเชื่อคงค้างรวมทั้งสิ้น หนึ่งล้าน สองแสนห้าหมื่นหกพันสามร้อยห้า ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เขาบอกว่า ในส่วนของหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดไม่เกิดให้หนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ
สั้นๆง่ายคือ เอ็น พี แอล
เอ็น พี แอล นะคะ
จ้ะ
ก็มีจำนวน ห้าหมื่ หกพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทก็คิดเป็น สี่จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์
อื
นะคะ
ม
ของ ยอดสินเชื่อรวม
ก็ลดลงไหมลดลงนิดหน่อยเนาะ
เขาบอกว่าเพิ่มขึ้นจากปี หกสอง นะคะอยู่ที่ สี่จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
หรือเพิ่มขึ้น สี่ เอ่อ ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะคะก็กำไรสุทธิจำนวน
อืม
สี่พันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณคุณชัดชัยก็บอกว่า ตรงนี้ถ้าไม่มีมาตรการ จากแบงก์ชาติ
จ้ะ
หรือกระทรวงการคลังเนี่ยตัวเลข เอ็น พี แอล เนี่ยคงไม่อยู่ที่ระดับ สี่จุดห้าสอง นะคะ
อื
อาจจะพุ่งไประดับที่
ม
เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะตรงนี้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อก็เห็นบอกว่าในเรื่องของ
อืม
เอ็น พี แอล ที่ทุกคนเป็นกังวลเหมือนกันว่า
ใช่
สิ้นสุดมาตรการของภาครัฐแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้ทุกอย่างมันปูดออกมา
อืม
นะคะก็
ค่ะ
ซึ่งเราก็เห็นว่าในเรื่องของการ แก้ปัญหาตรงจุดนี้ด้วยการ ผู้บริโภคช่วยกับลูกค้าก็คือเรื่องของการพักชำระหนี้
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของ เงินต้นและก็ดอกเบี้ยด้วยนะคะล่าสุดธนาคารอาคารสงเคราะห์เองก็ออกมาตรการ
อืม ค่ะ
แปดจุดห้า
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเดิมเนี่ยเขาก็มีแปดมาตรการแล้ว
อืม ค่ะ
ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ที่ออกมา
อืม
ก็เป็นวงเงินในการปล่อยสินเชื่อก็
ค่ะ
สี่แสนแปดหมื่น กว่าล้านใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ก็ละ แปดจุดห้า เนี่ยหมายถึงทำไมถึงแปด
อืม ค่ะ
มาตรการที่แปดก็คือมาตรการเรื่องของการพัก
อืม
ชำระดอกเบี้ย
ค่ะ
มาตรการที่ห้าก็คือการพักชำระเงินต้น
อือฮึ
นะคะ ยอดสองมาตรการเนี้ยกลุ่มลูกค้าที่ปล่อยไปก็คือ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาท
ค่ะ
ซึ่งเป็นพอร์ตที่ใหญ่เหมือนกัน
อืม
การ ขยายมาตรการ แปดจุดห้า ขึ้นมา ด้วยการสิ้นสุดมาตรการนี้ก็คือเดือนตุลาใช่ไหมคะก็
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือ แปดจุดห้า เฟสหนึ่งแต่ถ้าสถานการณ์ไม่ดีหรือกลุ่มลูกค้าที่มีผลกระทบ
ค่ะ อือฮึ
จากโควิด
ค่ะ
รายได้ยังไม่กลับคืนมาก็อาจจะขยายไปเฟสที่สอง
ใช่ค่ะ
ก็คือแปดจุดห้า ก็ แปดจุดห้า เฟสสอง
ค่ะ
ก็อาจจะขยายไปจนถึง ต้นปีหน้าด้วยซ้ำไปอันนี้ก็คือของฝากฝั่งของธนาคารอาคารสงเคราะห์ที่มีการให้ความช่วยเหลือ
ใช่ค่ะ อือฮึ
ผู้บริโภคในการขอสินเชื่อบ้านนะคะก็อันนี้ไล่เรียงกัน
ค่ะอือฮึ อืม ค่ะแล้วก็ตอนนี้ เขาบอกว่าลูกค้าธนาคารที่มีความต้องการและก็เกิดความคุ้นเคยจะใช้บริการตอนนี้คือธอสก็เน้นการให้บริการผ่านระบบดิจิทัลมากขึ้นนะคะ
จ้ะ อือฮึ
โดยผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All นะคะ
จ้ะ
ซึ่งตอนนี้มีการใช้งานอยู่จำนวน หกแสนกว่าบัญชีนะคะ
อืม
ซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะคะตอนนี้
อือฮึค่ะ
ก็ถือว่า
ก็
เขาก็พยายามที่จะ ผลักดันนะคะเราก็ให้
ค่ะ
ทันเทรนแล้วก็ให้ลูกค้าเพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้ามากขึ้น
ซึ่งเราเราก็มามาลุ้นกันว่าอย่ามีรอบสองแล้วกันในเรื่องของอ่า
ใช่ โควิด
โควิด สิบเก้า นะคะ
นะคะอ่ะ
อ่ะก็จบจากธนาคารอาคารสงเคราะห์แล้วก็มาดูฝากฝั่งของผู้ประกอบการนิดนึงคุณน้องเมเจอร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่มีการยิงแคมเปญแบบ ยังกระจุดพลุเลยนะ
โอ้โหเรียกว่าตื่นตาตื่นใจนะคะตอนนั้นในช่วงที่ผ่านมานะคะ
อืม จ้ะ อืมเราก็ไม่น่าไม่น่าเชื่อว่าจะเห็นอ่าค่ายนี้
อือฮึ
ลงมาเล่นแคมเปญเพราะว่ามองกลุ่มกลุ่มนี้เนี่ยก็ก็จับกลุ่มลูกค้าคนมีตังค์พอสมควรตั้งแต่นับตั้งแต่เปิดโครงอ่าทำธุรกิจนี้มานะ
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ว่าล่าสุดก็
จ้ะ
สร้างสีสันให้กับวงการอีกนะคะโดยคุณโอเพชรดาภูลวรลักษณ์นะคะกรรมการบริหารบริษัท
อืม จ้ะ อืม
เมเจอร์ดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนนะคะ
อืมฮึ
ก็ได้ออกมาปรับแผน แถลงข่าว
อืม จ้ะ
บอกว่า ตั้งแต่แบบมีโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยคือที่ผ่านมาเนี่ย สไตล์การทำงานของการพัฒนาโครงการของเมเจอร์เนี่ยเขาจะเน้นโครงการที่เป็นระดับ
อืม
Luxury Super Luxury อยู่แล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ อืมฮึ
ทั้งแนวสูงส่วนใหญ่จะแนวสูง
จ้ะ
นะคะแต่ว่าหลังจาก ช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เขาปรับแผนมาเน้นโครงการแนวราบมากขึ้น
อืม อือฮึค่ะ
แล้วก็เป็นแนวราบระดับ Super Luxury ด้วยนะคะเขาบอกว่า
อืม
ไอ้แนวราบเนี่ยไม่ใช่เขาเพิ่งทำนะเขาเคยประสบความสำเร็จมาแล้วนะคะเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
อือฮึ
จากโครงการ Garden View Cluster Home ในย่านบดินทร์เดชา
จ้ะ
นะคะแต่ว่าเนี่ยพอพอมาปีปีนี้ก็มาลุกจากสองโครงการใหม่นะคะที่เปิดตัวไปเรียกว่าลอง
อืม
soft launch ไปก่อน
จ้ะ
เมื่อปลายปีที่ผ่านมาก็ให้ ซี บี อาร์ อี เป็นผู้บริหารนะคะ
อ๋อค่ะ
ก็จากสองโครงการมูลค่ากว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทก็คือ
อือฮึ
Morton Private Residence สุขุมวิท สามสิบเอ็ด แล้วก็ Morton Private Residence อารีนะคะ
อืม
ซึ่ง ที่สุขุมวิทเนี่ยมีแค่เป็นบ้านเดี่ยว Super Luxury สูง สี่ชั้นมีเจ็ดยูนิตราคาเริ่มต้นที่
จ้ะ
หกสิบแปดถึงแปดสิบห้า ล้าน
ไม่ใหญ่มั้งขนาดโครงการไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่มากค่ะแค่มูลค่าโครงการแค่
จ้ะ
ห้าร้อยห้าสิบล้านเองนะคะแต่ว่ามีแค่เจ็ดยูนิตนะคะแล้วก็ที่อารีนะคะก็
อ๋อ อืม
เป็นบ้านเดี่ยว Super Luxury เหมือนกันสูงห้าชั้น
ค่ะ อืม
มีแปดยูนิตราคาเริ่มต้นที่ หกสิบสองถึงแปดสิบห้า ล้านบาท
อืมค่ะ
นะคะตอนนี้ทั้งสองโครงการเนี่ยขายได้โครงการละประมาณสองยูนิต
อืม
โดยที่อารีเนี่ยเขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
อืม
ไปแล้วเมื่อวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ที่ผ่านมานะคะเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้เอง
จ้ะ อืม จ้ะ
นะคะแล้วก็ส่วนที่ สุขุมวิทก็จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่หนึ่ง
อืม
และวันที่สองสิงหาคมนี้
จ้ะ
นะคะใครที่สนใจก็ไปดูได้แล้วก็ ในปีหน้าเขาก็จะลุกแนวราบอีกต่อเนื่องนะคะ
แนวราบอีก อันนี้ของน้องแนวราบในเมือง
ค่ะ
ก็อีกตบท้ายอีกหน่อยนึงก่อนที่จะไปเข้าสู่ช่วงที่สองก็คือ
ค่ะ
อ่าการลุกแนวราบของรายใหญ่อย่างเช่น
ค่ะ
เอ พี เอ นี่โอ้โหก็ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะคะก็บอกว่าปีนี้เนี่ยแนวราบ
อือฮึ
ตบบอกให้แนวราบว่าเป็นพระเอกด้วยซ้ำไปในเรื่องของการทำการตลาดก็
ค่ะ อืม
อสังหาริมทรัพย์แล้วก็แตะเบรก
ค่ะ
พับแผนไว้ก่อนในในแนวสูง สี่ถึงห้า โครงการ
อืม
นะคะก็แนวราบเนี่ย ลบหมดเลยปูพรมลบหมดเลย
อืม
รวมทั้งต่างจังหวัดซึ่งก็ดีเดย์ไปห้าจังหวัด
ค่ะ
นะคะก็เห็นจะลุกเปิดตัวพร้อมๆกันด้วยในเดือนสองเดือนนี้
อืม อืม
นะคะก็จบในส่วนของ
ค่ะ
section แรกของเราต่อไปเปิดประตูดูแคมเปญ
ค่ะ ค่ะ เปิดประตูดูแคมเปญอย่างที่เกริ่นตั้งแต่แรกนะคะ
จ้ะ อืม
ก็เป็นแคมเปญของกลุ่มดีแลนด์กรุ๊ปนะคะ
จ้ะ
ซึ่งก็ออกโปรโมชั่นแบบไม่มีอะไรกั้นเลย ล่าสุด ก็นำโครงการ
คือยังไงไม่มีอะไรกั้นเลยเอ้า
ใช่โปรโมชั่นดีก็บอกดีแบบไม่มีอะไรกั้นนะคะ
เออ ขอคำนิดนึงได้ไหม
เออ
ไม่ใช่คำไม่ใช่คำอันนี้นะ
ค่ะ
คือคือชื่นชมคน create คำพูดในเรื่องของการสื่อสารกับผู้บริโภค
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้โปรโมชั่นดีแบบไม่มีอะไรกั้น
ใช่ค่ะ
อ่ะต่อ
ก็คือได้นำโครงการ
อืม
บ้านดี The
จ้ะ
Hamilton กาญจนาภิเษกบางใหญ่นะคะ
อืม
ซึ่งโครงการนี้เขาพัฒนาในรูปแบบของทาวน์โฮมสองชั้นสไตล์ English Heritage นะคะ ในราคาเริ่มต้นที่ล้านแปดเก้านะคะจำนวน สองร้อยสามสิบ
ค่ะ
ยูนิตนะคะ
อืม
ก็มีให้เลือก สาม รูปแบบนะคะ เขาก็นำมาจัดแคมเปญพิเศษนะคะ โดยลูกค้าที่สนใจซื้อเนี่ยจะได้รับโปรโมชั่นนะคะ
อืม
บริษัทช่วยผ่อนให้ฟรี สิบแปด
อืม
เดือน
จ้ะ
ก็ปีกว่า นะคะ แล้วก็สิทธิพิเศษสำหรับลูกลูกค้าที่เป็นข้าราชการนะคะ คือคนทั่วคือ ผ่อนฟรี สิบแปด เดือนเนี่ยก็คือทั้งลูกค้าทั่วไปแล้วก็ข้าราชการด้วยแต่ข้าราชการได้สิทธิพิเศษเพิ่มอีกนะ
อืม จ้ะ
คะ
top up เข้าไปอีกอะว่า
ใช่ คือ ได้รับส่วนลดเพิ่มอีก สองหมื่น บาท
อ
นะคะ
ื
โดยสาเหตุที่เขาให้ส่วนลด
ม
พวกกลุ่มข้าราชการเนี่ยเพราะว่าทำเลที่ตั้งโครงการเนี่ย ใกล้หน่วยงานราชการหลัก
อ๋อ
ที่หลักเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นสถานที่ราชการต่างๆที่ว่าการอำเภอหรือว่าโรงเรียนต่างๆนั่นเองนะคะ
จ้ะ อืม อืม
แล้วก็ซึ่งก็บอกว่านอกจากนี้นะคะก็ยังแถม พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศ
อืม
ทีวีปั๊มน้ำนะคะซึ่ง
อืม
มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ
เงื่อนไขก็เป็นไปตามที่บริษัทเขากำหนดนะคะ
อืม
ซึ่งแคมเปญนี้ เขาจะสิ้นสุดในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะถ้าสนใจก็
อ่ะ
รีบไปซื้อ
หรือไม่ก็เข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ของดีแลนด์
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็คงมีบอกไปอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เราสองคน
ค่ะ
รายการหมดเอ้ยหมดเวลาไม่ใช่รายการหมดนะคะ
ค่ะ <laughs>
เวลาหมดหมดเวลางั้นเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ